อ่ะ <coughs> อ่ะกับสวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้เอี้ยง Channel เวลากะคนล่าฝันครับพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้นำภาพแฟนคลับแฟนช่องมาตามตัวเลข เลขธูปพี่น้อง เอฟ ซี เลขธูปของวัดภูกระแต หลังจาก งวดที่ผ่านมา สี่เก้าเขาเต็มๆครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ มื้อนี้กะ เพิ่น ไปลุ้นกันว่ารูปแบบแนวทางเลขธูปสิออกมาลักษณะแนวใดครับพี่น้องแฟนคลับแฟนช่อง ก่อนอื่นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ ทั้งช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลางการตัดสินใจขึ้นอยู่นำ เอฟ ซี มักรูปแบบแนวทางนำหลวงปู่เพิ่นก็จังเอานำเพิ่นพี่น้อง เอฟ ซี บ่มักก็เบิ่งเพื่อความบันเทิงไปซั่นล่ะครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ไปรุ่นรูปแบบแนวทาง ของเลขธูปของหลวงปู่เพิ่นครับพี่น้อง เอฟ ซี ว่ารูปแบบแนวทาง ที่ตรงจิตตรงใจบ่ครับพี่น้อง เอฟ ซี งวดประจำวันที่ สิบหก มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับพี่น้อง เอฟ ซี เด้อ กำลังสร้างพี่น้องปู่เพิ่นกำลังบูรณปฏิสังขรณ์วัดวาอารามใหม่ หลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ ด้วยแรงศรัทธาจากญาติโยมทั้งหลายล่ะครับพี่น้อง เอฟ ซี แต่บ่มีกำลังใจกำลังศรัทธาจากญาติโยม ก็ไปบ่ได้พี่น้อง เอฟ ซี คือว่าละ อันนี้ก็กำลัง เริ่มสร้าง จุดเริ่มสร้างครับพี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทางของหลวงปู่เพิ่นจุดไว้แล้วพี่น้อง เอฟ ซี ก็สิไปลุ้นกัน ไปเบิ่งซะก่อนพี่น้อง เอฟ ซี ว่า เพิ่นจุดใดตัวใด เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อแป๊บนึงเด้อ อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี บริเวณวัดครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ หลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นใหม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็สร้างไปเรื่อยเนาะ รูปแบบแนวทางก็แม่นครับพี่น้อง เอฟ ซี เขาไม่นี่หลายงวดเลยเด้พี่น้อง งวดที่ผ่านมาก็เขาเลขถูกเพิ่นมาสั่ง มันจะไป นั่เบิ่ง พาพี่น้อง เอฟ ซี ไปเบิ่งหม่องเพิ่นสร้างพญานาคพี่น้อง กำลังบูรณะปฏิสังขรณ์ สร้างขึ้นมาใหม่ เพิ่นนิมิตว่าซั่นหลวงปู่นิมิต ก็เลยเฮ็ดตามที่เจ้าของนิมิตขึ้นมานะพี่น้อง เอฟ ซี นี่ รูปแบบแนวทางของหลวงปู่เพิ่น ความฝันก็คือเพิ่นฝันเห็นปู่พญานาค สององค์ แผ่พังผ่านขึ้นมาลักษณะนั่นนี่แหละพี่น้อง เอฟ ซี ขึ้นมาจากน้ำ ข้างหลังเป็นน้ำเลยพี่น้องข้างหลังเป็นห้วย เขาเรียกห้วยหลวงนะ ข้างหลังเป็นห้วยหลวงพี่น้อง เอฟ ซี นี่ กำลัง กำลังสร้างครับพี่น้อง เอฟ ซี กำลังสร้างขึ้นมาเรื่อยๆ ก็ อาศัยแรงศรัทธา จากญาติโยมนะพี่น้อง ถ้าบ่มีแรงศรัทธากับไปบ่ได้คือว่านั่นน่ะอีหยังหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นจากด้วยแรงศรัทธาทั้งนั้นแหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็เชื่อไผเชื่อมั่นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับพี่น้อง เอฟ ซี เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะนะ ปู่เพิ่นนิมิตซั่นเด้ แต่ว่าเลขธูปเพิ่นเนี่ยเพิ่นจุดไปแล้วสายแม่นหวยอีหลีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สายแม่นธูปเพิ่นจะ สายแม่นธูป ไปพาพี่น้องลงไปเบิ่งข้างล่างพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเนี่ย <coughs> ลงไปดูข้างล่างกันพี่น้อง เอฟ ซี ครับ กำลังสร้างพี่น้อง เพิ่นสิสร้างคือเพิ่นนิมิตนั่นแหละ เพิ่น กำลังสร้างพี่น้อง เอฟ ซี ได้ยินข่าวว่า บ่ทันได้จ่ายฮอดค่าอัน ค่าปูนเขาเจ้าอยู่ติดหนี้เขาเจ้าอยู่ซั่น หลวงปู่เพิ่นก็กลุ้มใจอยู่ว่าซั่น เพราะว่าเปิดมาได้สองงวดสามงวดนี่แหละพี่น้องเปิดโตมาได้สองงวดสามงวดหลังจากที่ ดังมาโดนแต่บ่ทันได้เปิดโตจักเทื่อ ก็มื้อนี้งวดที่ผ่านมาก็เข้าเลขธูปครับมื้อนี้ ก็เป็นลุ้นกันว่าเลขธูปของเพิ่นได้ตัวใดพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ ไปเบิ่งว่าเลขธูปหลวงปู่เพิ่นจุดไว้น่ะได้ตัวใด บรรยากาศ น้ำห้วยพี่น้องข้างหลังเป็นห้วยเด้ เป็นห้วยข้างหลังพี่น้อง เอฟ ซี เขาเรียกห้วยหลวง เขาเอื้อนห้วยหลวงพี่น้อง เป็นน้ำห้วยข้างหลังพี่น้อง เอฟ ซี น้ำขึ้นบ่พี่น้อง น้ำขึ้นจังหน่อยอยู่เด้ อืม เพิ่นเฮ็ดอีหยังลงไปแล้วเนี่ยนี่พี่น้อง เฮ็ดหม่องย่างลงไปบ่ หรือจังใดซั่นเด้นะ นั่นนะ โอ้ เพิ่นเฮ็ดหม่องย่างลงไปพี่น้อง มีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งมัน จอดอยู่นี่ มาหยุดอยู่นี่พี่น้อง เอฟ ซี ต้นไม้ใหญ่ ต้นหนึ่งมาหยุดอยู่นี่ หลวงปู่เพิ่นก็เลย เฮ็ดทางย่างลงไปบ่ หรือจังใดซั่นเด้ อืม ไปดูเลขธูปพี่น้องไปเบิ่งเลขธูปหลวงปู่เพิ่น รู้เลขธูปพี่น้อง เอฟ ซี สองมาแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี แล้วคุณลุ้นกันว่าจะเป็นสองอะไรครับพี่น้อง สองสี่ ดาวลูกตัวครับ อ่ะเป็นเลขลุ้นเลขธูปต่อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับรูปแบบแนวทางเลขธูปครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ นี่พี่น้อง หลวงปู่จุดไปแล้ว พี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็คือจะแม่นสองสี่เจ็ดพี่น้องได้อ เลขธูปสอง สี่ เจ็ดครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ตัดออกมาก็จะเป็นสองสี่พี่น้อง สองเจ็ด แล้วก็ สี่เจ็ดพี่น้อง เอฟ ซี ครับ อ่ะนี่คือรูปแบบแนวทางเลขธูป ปู่เพิ่นจุดไว้ครับพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นบ่ให้เห็นหน้าเห็นตา ก็รูปแบบแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ได้ สองสี่เจ็ดครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับนี่พี่น้องตัดออกมาก็จะได้ลักษณะนี้เลยแหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ตัดออก ตัดออกมาเดี๋ยวจะได้แอดที พี่น้อง เอฟ ซี นี่ลักษณะการตัด ได้สองสี่เจ็ดครับได้ถูกครับตัดออกมาจะเป็นสองสี่สองเจ็ดสี่เจ็ดครับพี่น้อง เอฟ ซี จากองค์ปู่เพิ่นให้โชคให้ไส้ เฮ้ามือนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ไปพิจารณาเอา มักนำเลขธูปนำเพิ่นก็จังเอานำเพิ่นบ่มักกับเพื่อความบันเทิงไปสละรูปแบบแนวทางส่วนหลายจะแม่นเลขธูปครับพี่น้อง เอฟ ซี งวดนี้ก็ได้สองสี่เจ็ดวะสองสี่เจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดเนี่ยตัวพี่น้อง เอฟ ซี ได้มา นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี น้องปู่เป็น สองเจ็ดสี่เลขงามอยู่ได้พี่น้อง ก็ฝากไว้เป็นแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี ฝากไว้เป็นแนวทาง เพื่อไปเป็นแนวทางหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ สิบหก มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ โชคหมานร่ำรวยครับพี่น้อง เอฟ ซี เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกับรูปแบบแนวทางเลขธูปครับพี่น้องครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขออนุญาตลาลงสวัสดีงามๆครับพี่น้องครับ